สวัสดีนะครับ ผมก็เพิ่งเคยไลฟ์ใน Facebook เอ้ยไลฟ์ไลฟ์ใน YouTube นะครับ ถ้าท่านใด เอ่อ เข้ามานะครับ ยังไงก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็ ในช่องผมก็มีเรื่องของ เอ่อ ผมยังหาวิธีไลฟ์ไม่ได้เลย สักครู่นะครับ ทำไมไม่ขึ้นไม่รู้ สวัสดีนะครับ ผม ก็เพิ่งเคยไลฟ์ใน Facebook เอ้ยไลฟ์ไลฟ์ใน YouTube นะครับ นะครับ ก็สวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามานะครับ ในช่องนะครับก็ ทำเกี่ยวกับเรื่องของหญ้าเทียมนะครับ ท่องเที่ยวแล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องอาหารเรื่องกล้วยเรื่องอะไรเงี้ยนะครับ ก็ยังไงท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ มีอะไรสอบถามได้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องหญ้าเทียมอะไรเงี้ยนะครับ ก็ผมก็ ถ้ามีให้ข้อมูลได้ผมก็จะพยายามให้ข้อมูลนะครับ ก็ตอนนี้ลองไลฟ์สดครั้งแรกนะครับ อาจจะมี ข้อผิดพลาดอย่างไรก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะเธอเพิ่งเพิ่งหัดลองไลฟ์ใน YouTube นะครับ ปกติก็ไลฟ์ในเพจใน Facebook อะไรเงี้ยนะครับ ก็ท่านใดมีข้อสงสัยอะไรหรือว่าอยากสอบถามอะไรก็ถามได้เลยนะครับ ยินดีครับยินดี นะครับ
ท่านใด
นะครับ ผมกำลังดูช่องผมเองอยู่แต่ก็ยังงงๆอยู่นะครับ
ก็เพิ่งเคยไลฟ์ใน Facebook เอ้ยไลฟ์ไลฟ์ใน YouTube นะครับ
แต่ว่าไม่รู้ว่าเสียงมันเป็นยังไงบ้างก็ ติชมกันได้นะครับ ให้คำเสนอแนะกันได้นะครับ ผมก็ เพิ่งหัดไลฟ์ครั้งแรกนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมา อาสอบถามได้ทุกเรื่องนะครับที่อยู่ในช่องนะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะลองมาคุยเรื่องของสนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับ ก็มีคำถามถามมา หลายท่านนะครับ ที่ถามเข้ามาว่า สนามฟุตบอลหญ้าเทียมเนี่ยจำเป็นต้อง วางท่อนีเดนไหม แล้วก็จำเป็นต้องใช้ระบบชั้นหินไหมนะครับ คือจะจะบอกว่า เอางี้นะครับ ลองดูนะครับ ถ้าเราวาง curve นะครับ รอบสนามฟุตบอลเนี่ยนะครับ รูปตัดเนี่ยจะเป็นแบบนี้ นะครับ อันนี้คือโดยรอบนะครับ อันนี้คือโดยรอบ นะครับพอเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ย สิ่งที่ ฝนมันตกลงมานะครับ ฝนมันตกลงมาเนี่ย นะครับ ตัวนี้มันยังไงมันก็เป็นกระบะนะครับ ที่จะรองรับน้ำฝนนะครับ คราวนี้การใช้หินสอง นะครับ หินสองคือหินที่ใหญ่นะครับ อ่าพอใช้เราใช้หินที่ใหญ่เนี่ย อ่าน้ำเนี่ยมันก็จะลงมาข้างล่างได้ แต่คราวนี้ไอ้ที่บอกว่า อ่าใช้ท่อนีโอเดนนะครับ ก็จะใช้ท่อนีโอเดนตรงนี้นะครับ ในการที่จะเดนน้ำที่เราฝังไว้ใต้ดิน แล้วก็ มาจอยกับตัวแฮนด์โฮนะครับ อันนี้ ในสถานะที่เป็นกลางแจ้งนะครับ แล้วก็หินเกล็ด หินเกล็ดก็จะเป็นหินที่เล็กๆๆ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 นะครับ แล้วก็ถึงกับปูหญ้านะครับ โรยทรายโรยเม็ดยางนะครับ คราวนี้ คำถามก็คือ อตัวหญ้าเนี่ยนะครับ น้ำจะซึมผ่านลงไปได้เยอะมากน้อยขนาดไหน ตัวหญ้าเนี่ยเขาจะมีรูระบายน้ำนะครับ เดี๋ยวผมไปหยิบให้ดูนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะเป็นรูระบายน้ำนะครับ เดี๋ยวผม อ่ะนะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นชัดไหมนะครับ รูระบายน้ำนะครับ ที่เป็นเจาะรูเนี่ยนะครับ ก็จะมีรูระบายน้ำแบบนี้ นะครับ ก็ผมอ่ามันก็ลงได้ประมาณทักยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เต็มที่ก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถามว่าการลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันมีข้อดียังไงนะครับ ถ้าในช่วงที่ฝนตกหนักเนี่ยนะครับ ยังไงก็แล้วแต่น้ำมันระบายไม่ทันอยู่แล้วนะครับ มันก็จะ overflow ออกด้านบนนะครับ overflow ออกด้านบนด้านนี้นะครับ นะครับ overflow ฝนตกมาปุ๊บพอน้ำขังเต็มพื้นที่ปุ๊บ ก็จะ overflow ออกด้านบนนะครับที่ที่เป็นปัญหาว่าถ้าหญ้าไม่ดีระบบน้ำไม่ดีไอตัวเม็ดยางมันก็จะไหลออกมาอยู่ด้านข้าง นะครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ จะเกิดขึ้นนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับตอนนี้ที่ผมเจอแล้วก็เป็นคำถามมากนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ให้ดูรูป พอดีผม ได้รูปมานะครับ นะครับรูปนี้นะครับ ท่านที่ที่ดูอยู่นะครับ คือ ตอนนี้คนเนี่ยจะเอา แบบนี้นะครับไปทำกับกลางแจ้งซึ่ง ถ้าน้ำทั้งหมดในพื้นที่นะครับน้ำทั้งหมดในพื้นที่เนี่ย รวบมาแล้วนะครับแล้วมาเข้าท่ออย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็นระบบกลางแจ้งนะครับท่อตัวนี้มันจะรับไหวไหมอันนี้คือสิ่งที่ต้องคิดนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ต้องคิดเลยนะครับ อย่างที่สอง